วันนี้ผมจะมาเล่นเกม TV Defense กันซึ่ง เกม TV Defense ผมก็เล่นมา ผมก็แอบเล่นมาแค่สักพักเดียว แล้วผมก็มีตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็กากเลยแหละทุกคน ผมมีตัวที่ไม่ค่อยดีแล้วแต่ ดีอีกเพียบเลยทุกคน แล้วก็มีเกลืออีกเพียบเลยนะทุกคน ซึ่งตัวผมก็ไม่ค่อยมีแต่ ผมมีก็แค่เนี้ยตัวกากๆทั้งนั้นเลย ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาลง โหมดอะไร โอ้ย จะมาลงโหมดเจ้าท้ออีกแล้ว ผมนี่เมาตลอดเลย เล่น Roblox กินอะไรขาเนี่ยมันจะเมาเลย เฮ้ยคนไทยเปล่าวันนี้ผมจะรีวิว คนไทย แม่ ตัวผมก็มีแค่นี้นะ และตัวที่โหดที่สุดของผมก็น่าจะเป็นตัว อัปเกรดไททันทีแมน ซึ่งคนก็จะน่าจะ รับ2 ล้านคนนะ ผมอยากลองไปเล่นมากเลย เดี๋ยวถ้าผม โอเคมีคนตามมาเป็นขโยงเลยทุกคน เฮ้ยนี่มันตามมาเป็นขโยงเลยเหรอ ตามกันมาเป็นขโยงเลย ก็เขาตามมาเป็นขโยงเลย เย้เย้ คนนี้บอกว่าเย้ ซึ่งผมก็มีตัวแค่ นิดเดียว ซึ่งวันนี้ผมรู้วิธีการสแปมไว้หมดแล้ว ซึ่งวันนี้ผมรู้วิธีการสแปม มีคนวางทอยเลย มีที่ขัด ซึ่งอย่างแรกผมจะมาเก็บตังค์ว่า เจ้าท็อกซิก ที่จริงการข้ามคืน ก็ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อ้าวเว้ยมันเป็นการข้ามเวฟที่แบบสมบูรณ์แบบ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนนายวางดีเจทำไมบัฟตัวแล้วบ้าง เดี๋ยวผมจะมาวางเจ้านี่ก่อน เฮ้ยมีแต่คนวางตัวตังนั้นเลย ตัง ตังหลักหลักหลัก ช่วยวางกันหน่อยก็ดีนะ ช่วยกันวางหน่อยก็ดี ผมรู้วิธีแผนอะไรรู้ไหมครับทุกคน ผมจะวางเจ้าวิทยาศาสตร์ ก็ตั้งรัวๆเลย ผมจะวางไททัน อัปเกรดไททัน ทีวีแมน ก็ผมไม่รู้เลยหนู ฝั่งนี้ก็ดู ก็วางไปอีกฝั่ง ก็ เอาวางแค่นี้แหละ ที่เดี๋ยวเราก็จะวางตัวไหนวะเฮ้ยมีเดี๋ยวคนวางตัวเงินทุกคนดูดินับดูนะ1 2 3 4 5 7 8 9 10 ตัว วางกันไปรัวๆหย่อนใจไปเลยก็ได้นะ วางตัวนี้แล้ว เขาดูแลไปกันเองนะตอนนี้ผมจะดูแล เยอะ เลย บัฟ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เวฟ20เลยนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่เวฟ20นะครับ ตอนนี้นะครับเวฟ20แล้วโคตรดีใจเลย ตอนนี้นะครับ 20แล้วตัดมา เนี่ยเวฟที่2 ครับเจ้าตัวพวกนี้ฟันหมดเลย ผมรู้วิธีการสแปมมันแล้วเนี่ย หมวดนี้มันก็ง่ายๆครับดูหมู ง่ายมากดูหมูผมตอนแรกผมเล่นคนเดียวผมเล่นผ่านนะครับเดี๋ยวเลยทุกคนผมเล่นผ่าน ซึ่ง ผมสแปมวายตัวนี้ครับใครที่อยากได้สูตรผมก็เอาไปได้ ผมสแปมวายตัวนี้อย่างเดียวผมวางตัวต้นไปก่อน ไททันแล้วผมก็วางตัวนี้ แล้วก็ผมก็จะชนะได้ง่ายๆเลย นี่คนที่วางอังเปานี่แบบ ที่วางอังเปานี่แบบแบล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 ซึ่งฝั่งนี้น่าจะเอาชนะบอสได้อย่างง่ายเพราะว่าบอสอยู่ข้างหน้านั้น แต่อันนี้ผมก็ขอมาที่สองตัว เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมชนะเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็จะชนะแล้ว บอสมาแล้วครับบอสมาพร้อมกับสองตัวเลยสตาร์ได้ด้วย ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมันก็ตายไปหมด ขยับ โอเคโดนสตันแล้ว โอ้ปล่อยให้โจมตีอย่างง่ายดายอย่างนี้เลย โดน ซึ่ง โอ้จะชนะแล้ว เย้ผมชนะแล้วที่ ผมก็ดีใจ โอ้ย ไม่เล่นมาก ซึ่งต่อไปผมก็จะไปสมองยิงกัน ซึ่งที่มีของผมก็ไม่ค่อยดีเลยอะ มาซัมมอนกัน ตัวเลยว่า120ก่อน น่าจะว่าโอ้เกลือสุดเลย โอ้ย นี่ผมมีตัวที่ซ้ำกันเต็มไปหมดเลย มิสเตอร์ ผมขอ 1% ก็ได้เถอะ โอ้ยอยากได้ 1% มากเลย โอ้ย 1% ไม่ออกเลยทุกคน 1% ผมก็ไม่ออก บักแล้ว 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 บัก บักแล้ว บักแล้ว แม่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็มา เล่นทีวีดีเฟนแก้เบื่อ ทำผมไม่มีอะไรทำคลิปอ่ะ ผมก็เลยจะมาเล่นทีวีดีเฟน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย